มาต่อกันที่ฉากบู๊เท่ๆของพระเอกอ๊อฟชนะพลในละครสิงห์รถบรรทุกกันบ้างค่ะ ชื่อเรื่องชัดสักขนาดนี้ตลอดทั้งเรื่องหนุ่มออฟมีฉากที่ต้องวาดลวดลายการบู๊บนรถบรรทุกอยู่เยอะพอสมควร งานนี้ออฟบอกว่าสบายมาก เพราะทีมงานดูแลความปลอดภัยให้อย่างดีค่ะ
ในแต่ละฉากเนี่ยเวลาเรามีการบู๊กับรถเนี่ยมันก็จะมีความหวาดเสียว ตัวพระเอกเองก็จะคอยแบบ ปีนขึ้นไปบู๊บนหลังคารถ เป็นความหวาดเสียวที่เรา ไม่ได้เจอบ่อยๆครับ ก็นี่เป็นอีกฉากที่เราทำแล้วแบบรู้สึกว่ามันก็มันดีนะ อีกหนึ่งฉากบู๊ในละครเรื่องนี้ครับ
เบื้องหลังฉากบู๊เท่ๆของออฟยังมีให้ชมกันอีกติดตามได้ในรายการสกิดบันเทิงนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับสกิดบันเทิงต้องลาไปก่อนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ฝากละครของผมด้วยนะครับ ละครเรื่องข้ามากับพระกำลังถ่ายทำอยู่ครับ แล้วก็ผักบุ้งกับกุ้งนางครับ ผมยังไงติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ